พี่เอ็ดครับเป็นไงมาไงวะพี่จากมือกลองจากศิลปิน มาเห็นพี่เอสอีกทีหนึ่งก็คือพี่เอสทำงานเกี่ยวกับโซเชียลมีเดีย ตอนที่เริ่มต้นครั้งแรกเลยเป็นเอส7วิยากไหมพี่
ยากครับ ผมกดดันตัวเองด้วยพี่ถ้างานไม่ดีผมไม่ค่อยอยากปล่อยออกไป จนอยู่มาวันหนึ่งช่วงที่ YouTube มันเริ่มมาละมันมีสิ่งนี้ที่ทำเงินได้อยู่ว่ะ
จากเริ่มต้นอะวันแรกๆที่เรารับงานเท่าไหร่ฮะ
50,000 พี่แล้วมันก็ค่อยๆไต่ขึ้นมาจนประมาณ 200,000 300,000 ซึ่งในยุคนั้นถือว่าคลิปหนึ่งมันแพงมาก
เยอะ ถ้าผมมีเงินมาจ้างพี่เอสเนี่ยสมมติผมเป็นเจ้าของ Product ผมจะต้องมีเงินเท่าไหร่ฮะมาจ้างพี่เอส
อย่างน้อยๆนะครับ ตอนนี้นะครับพี่
เอาอย่างน้อยๆเลยฮะ ครับ
สัก คอมเมนต์ที่คนเข้ามาด่าเราอะไอ้ควายไอ้เอสไอ้โง่วิดีโอโคตรห่วยเลยแล้วเขาก็เดินไปเลยหายไปไหนไม่รู้เราก็แบบ ทำไป2 ปีคนติดตาม100,000ก็ไม่เป็นไรก็ไม่ได้แคร์อะไร ถามว่าทำไมผมเริ่มมากดดันตัวเองว่าเฮ้ยยอดเราต้องเยอะมีลูกพี่
กลอนให้มันสัมผัสคำเนี่ยมันเกิดมาจากอะไร
อันนี้ผมไม่รู้เลยพี่ผมไม่เคยฝึกหัดผมไม่เคยอะไรเลย
เฮ้ย
หรืออาจจะเป็นเพราะ
พี่เอ็ดครับเอาตรงเป็นไงมาไงวะพี่จากมือกลองจากศิลปินมาเห็นพี่เอสอีกทีหนึ่งก็คือพี่เอสทำงานเกี่ยวกับโซเชียลมีเดีย
ผมเริ่มโดยการทำงานประจำ
อืม
แล้วก็มีการเล่นดนตรีกลางคืนเป็นงานรอง
อืมอืมอืม
แล้วทีนี้พอทำไปสักพักหนึ่ง Jetset'er มันเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ปั๊บ Jetset'er กลายเป็นงานหลัก
อ่า
แล้วรู้สึกว่าเอ้ยเราก็ไม่ต้องทำงานประจำแล้วนี่หว่าเพราะว่าไอการที่จะเล่นดนตรีดึกๆดื่นๆแล้วต้องตื่นเช้า8
อืม
โมงไปทำงานร่างกายก็แย่อยู่เหมือนกัน
พลังงานอ่าอ่าอ่า
ผมก็เลยทิ้งงานกลางวัน
อืม
เพราะว่าตรงนี้มันเลี้ยงชีพได้ละ
อืม
พอทำดนตรีไปประมาณผมว่าน่าจะประมาณ10 ปีได้
อืม
แก๊งเพื่อนซีของผมอะที่เล่นเกมด้วยกันพี่ก็คือเสือร้องไห้ก็คือโค้ดคัทนัตตี้แล้วก็ผม4คนนี้มีอยู่1คนก็คือโค้ด
อืม อืม อืม
ที่เขาจะเก่งเรื่องธุรกิจมากๆ
อืม
เขาจะมองช่องทางทำเงินอยู่ตลอดเวลาแต่พวกผม3คนเนี่ยไอ้คัตโตะ
อืม อืม
ผมแล้วก็นัตตี้เนี่ยนัตตี้นี่คือวง No One Else นะครับ
อ่าครับ
3คนนี้เป็นนักดนตรีเพราะฉะนั้นหัวเรื่องธุรกิจเนี่ยศูนย์
อืม
เราแค่เล่นดนตรีหาเงินไปเรื่อยๆแล้วก็เจอกันเล่นเกมแต่4คนนี้
อ่าอืม อืม
เล่นเกมด้วยกัน
เป็นกวนดิเพื่อนรัก กวนเพื่อนเล่นเกมอืมอืมอืม
จนอยู่มาวันหนึ่งช่วงที่ YouTube มันเริ่มมาละ
อืม
เราจะเห็นว่าช่วงนั้นเริ่มมีที่ดังสุดน่าจะเป็น VR Soul
อืมโหนี่เป็น10 ปีแล้วนะ YouTube ตอนนั้นนะยุคแรกอ่ะ
ใช่พี่ 10 12 13 ปี
อืม อืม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 
พอช่วงนั้นเริ่มมาปั๊บโค้ชบอกว่าเฮ้ย มันมีสิ่งนี้ที่ทำเงินได้อยู่ว่ะ
อืม
มันก็เลยชวนพวกผมอีก3คนบอกว่าเฮ้ย มาทำนี้กันไหม
อืม
โดยที่มีเพื่อนอีกคนหนึ่งที่เป็นคนมีตังค์หน่อย
อือฮึ
ไปขอเงินจากมันบอกว่าพวกกูไม่มีตังค์
อือฮึ
มึงมีตังค์ขอตังค์หน่อย
ขอทุนหน่อยขอทุนหน่อย
เอาไปซื้อคอม
อืม
เอาไปจ้างคน
อืม
เพื่อเอามาช่วยกันซึ่งจ้างคนที่ว่าเนี่ยคนเดียวพี่เป็นน้องคนหนึ่งที่จบด้านนิเทศโดยตรงมา
อือฮึ เป็นน้องตัดต่ออ่า
เพื่อเหมือนแบบ มึงมาช่วยตัดต่อให้หน่อยมึงมาช่วยถ่ายให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยในช่วงต้นแล้วก็ทำมาตั้งแต่ตอนนั้นนะพี่แต่ต้องบอกว่าเสือร้องไห้เนี่ยโชคดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าตอนเราเริ่มต้นมาเรามีไอคาโตะที่เป็นนักร้อง
อือฮึ อือฮึ อืม อืม อือฮึคาโตะลิปตาอ่า
ค นก็จะสนใจช่องเราเร็วหน่อย
หน้ามันจำได้ง่ายอ่าอ่าอ่าถูกไหมถูกไหมถูกไหมอ่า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 
ส่วนหนึ่งด้วย แล้วพอคนรู้จักปั๊บคนก็จะดู channel เราเร็ว
อืมอืม
เขาเรียกว่าอะไรพอมีคนที่คนรู้จักเยอะอยู่ในทีมเรามันก็ทำให้ช่องเราโตได้เร็วขึ้น
อืม อืม อืมอืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าวิดีโอตัวแรกๆที่เราเริ่มทำความบังเอิญหรือด้วยการวางแผนของโค้ชก็ไม่รู้
อืม
เราทำวิดีโอ ล้อเลียนเพลงกังนำสไตล์
อืม
แต่ผมที่เป็นคนแปลงเนื้อเนี่ยผมแปลงให้มันเป็นกำนันสไตล์
อ่าจากกำนังเป็นกำนันสไตล์
เพราะตอนนั้นทั่วโลกแต่ละประเทศ
อ่า อู้เขา cover กันหมดอ่ะ
เขาก็จะ cover กันหมด
อ่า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 
เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเมืองไทยต้องมี
อืม
ผมก็ทำหน้าที่เขียนเนื้อ
อืม
แล้วก็ร้องไอคัทเนี่ยมีหน้าที่ออกหน้า
อืม
แล้วก็โค้ชมีหน้าที่เป็นโปรดิวเซอร์
อืม
เป็นคนหาตากล้องหาสถานที่ถ่ายอะไรเงี้ยนัตตี้เป็นคนจัดการเรื่องดนตรีทำพวก
อืม
detail ให้
โอ้แบ่งหน้าที่ชัดเจนเลยอ่าอ่า
พอทำออกมาปั๊บมันมีอยู่ช็อตหนึ่งในตัวต้นฉบับที่เขาขึ้นไปถ่ายกันบนรถทัวร์
อืม
แต่ไอ้โค้ชเนี่ยด้วยความที่มันหัวธุรกิจมันบอกว่าเฮ้ยเปลี่ยนไปถ่ายบนเครื่องบินเว้ย
อืม เฮ้ยเครื่องบินนะ ถ่ายได้ด้วยเหรอ
ซึ่ง ถ่ายได้เพราะว่าพวกผมรู้จักกับพี่ดุงนกแอร์
โอ้นกแอร์สีเหลืองผมจำได้ละโอเคเจ้าของซีโออ่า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 
เราก็โทรไปหาพี่ดุงบอกว่าพี่ดุงครับทำอันนี้กันอยู่ครับอะไรอย่างเงี้ยอยากได้
อืมฮึ
location ขึ้นไปถ่ายบนเครื่องบินได้ไหมครับพี่
อืมฮึ
พี่ดุงบอกว่ามาเลยมันมีเครื่องที่จอดอยู่อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวขึ้นไปถ่าย
อืม อืม
พวกผมก็ไปถ่ายพอตัดต่อวิดีโอออกมาปั๊บคนดูเยอะ
อืมฮึ
และที่สำคัญคือมันมีนกแอร์อยู่ในนั้น
โอ
มันทำให้ลูกค้าหลายๆเจ้าเห็นว่าเฮ้ยแก๊งนี้ทำ
้
tie-in นี่หว่า
ซึ่งจริงในความเป็นจริงเราไม่ได้ tie-in
ไม่ได้ tie-in เราแค่ขอพี่ดุงขึ้นไปถ่ายบนเครื่องบินเฉยๆมันก็เลยทำให้ลูกค้าเข้าเร็ว
เราไม่ได้ตังค์อ่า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 
คนดูก็เข้ามาเร็วจนถึงกระทั่งจุดหนึ่งที่เสือร้องไห้เวลารับงานแล้วคลิปมันเริ่มแพงขึ้นเรื่อยๆ
อืมจากเริ่มต้นอ่ะวันแรกๆที่เรารับงานเสือร้องไห้เท่าไหร่ฮะพอจะจำได้ไหม
หลักหมื่นพี่
หลักหมื่น
เริ่มจากแถวๆ50,000พี่แล้วมันก็ค่อยๆไต่ขึ้นมาจนประมาณ
อืม
200,000 300,000 ซึ่งในยุคนั้นถือว่าคลิปหนึ่งมันแพงมาก
อือฮึ เยอะ เยอะ
โค้ชก็เลยบอกว่าไอ้โค้ชอีกแล้วนะครับโค้ชเป็นคนที่คิด
อืม เป็นหัวนักธุรกิจมากอืม
โค้ชบอกว่าแต่ละคนไปทำ channel เดี่ยวของตัวเอง เพราะว่ามันจะมีลูกค้าบางเจ้าที่เขายังไม่พร้อมกับโลกออนไลน์เขาอาจจะมีงบอยู่แค่แบบ50,000 100,000
อืม อืม อืม
อย่างเงี้ยไปทำงานเดี่ยวแล้วไปเซิร์ฟลูกค้าเหล่านั้น
โอ้โหผมเข้าใจละเสือร้องไห้ให้เปรียบนึกภาพเป็นอเวนเจอร์ถ้าเป็นแพ็ครวมเนี่ยราคาจะสูงมากเพราะเป็นหนังรวม แต่ถ้าออกไปแยกเป็นฮีโร่หนังเดี่ยวจะสามารถรับงานได้
ก็จะใช้ดาราน้อยลง
ใช้ดาราน้อยลงงบประมาณน้อยลงกองถ่ายน้อยลง
คือคนที่เป็นกระดูกสันหลังของเสือร้องไห้จริงๆผมกล้าพูดได้ว่าคือไอ้โค้ดเพราะว่าถ้าไม่มีมันก็คือปัจจุบันนี้พวกผมก็ยังเป็นนักดนตรีที่แบบนั่งเล่นเกมด้วยกันเฉยๆ
อ่า อือฮึ
พอแยกทำงานปั๊บ
อืม
ไอ้ผมอะที่เป็นเหมือนครีเอทีฟของเสือร้องไห้คนหนึ่งเนี่ยก็เลยคิดว่าเอ๊ะแล้วถ้าเราทำงานเดี่ยวเราทำอะไรเราก็เริ่มทำโฆษณาขายของเนี่ยครับเพราะว่าผมเป็นคนชอบ
อืม อือฮึ
tie-in
อืม
ชอบคิดโฆษณาเขาเรียกว่าอะไรผมทำวิดีโอตัวฟรีไม่เก่ง
อืม
คือถ้าวันเนี้ยพี่ยุงบอกว่าเฮ้ยเอสช่วยไปหาวิดีโออะไรสักตัวที่มันแบบ ทำออกมาแล้วคนดูเยอะผมก็คิดได้แต่ว่ามันจะไม่ได้สนุกขนาดนั้นเท่ากับเวลาที่ผมคิดว่าทำวิดีโอออกมาตัวนึงให้คนดูเยอะแถมขายของได้ด้วย
อืม อือฮึ อือฮึ
ผมรู้สึกมันสนุกกว่าเพราะว่ามันเหมือนมีเป้าหมายมัน
อือฮึ
make money ได้
อือฮึ
ผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้างั้นทำเพจพี่เอส6วิแล้วกันเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันมีกระแสแอปพลิเคชันอันนึงที่เป็นโคตรเหง้าเหล่ากอของ
อืม
TikTok ชื่อว่า Vine V I N E ไอตัวนั้นเนี่ยมันให้อัปโหลดวิดีโอได้ทีละ6วิพี่
อืม อือฮึ
ซึ่งผมคิดว่าแอปเนี้ยเดี๋ยวมันต้องมาดังที่เมืองไทยแน่ๆเพราะว่าที่อเมริกาตอนนั้นคือดังเป็นพลุแตกแล้วมีอินฟลูเอนเซอร์ที่เกิดจากแอปนี้ขึ้นมาเยอะมาก
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ผมตั้งว่าเพจพี่เอส6วิ
พี่เอส6วิ อ่า
พอตั้งพี่เอส6วิปั๊บแอปนั้นเสือกไม่ดังในเมืองไทย
อ้าวชิบหาย
ผมก็เลยแบบเอ๊ะไหนๆก็ไหนๆแล้วคนไทยเป็นคนเจ้าบทเจ้ากลอนอยู่แล้วพี่เอส6วิไม่คล้องจอง
อือฮึ อืม
พี่เอส7วิแล้วกัน
เอส6วิแอปพลิเคชันนั้นปลิวไม่ดังในเมืองไทย
ไม่ดังไทย
เลยเปลี่ยนแผน
พี่เอส7 วิแล้วกัน
ทำต่อ
ทำต่อพี่ก็ทำมาเรื่อยๆทีเนี้ยหลายๆคนในปัจจุบันจะรู้จักผมในการแรปขายของทำเพลงขายของ music marketing
อืม อืม อือฮึ
แวบเดียวก็ปลายปีใครที่มีรายได้แต่คุณต้องยื่นภาษีซึ่งมันลดหย่อนได้ด้วยหลายวิธีผมขอแนะนำอันนึง แต่ถามว่าจุดเริ่มต้นเป็นแรปหรือเปล่าก็ไม่ใช่เพราะว่ามันมีช่วงคลำทางของผมแบบคลำทางอยู่ประมาณ2ปีพี่
อืมอือฮึ อือฮึ
ก็คือผมทำวิดีโอทั่วไปเนี่ยแหละเป็นเขียนบทคุยกัน
อือฮึ
อย่างนี้แล้วก็ขายของ
อือฮึ
หรือว่าเป็นแปลงเพลง
อือฮึ
เพื่อขายของก็มีแต่วิดีโอที่ผมชอบที่สุดก็คือการแปลงเพลง
อือฮึ อือฮึ
เพราะว่าเราเป็นนักดนตรีด้วยใช่ไหมพี่เราก็มี skill ในการเขียนเนื้อในการฟังดนตรีอะไรอย่างนี้อยู่แต่ปัญหาก็คือว่าเวลาที่เราทำแปลงเพลงเนี่ยแล้วเราต้องซื้อลิขสิทธิ์
อืมอือฮึอือฮึ อืม
จากค่ายใหญ่ๆสมมติแกรมมี่เราคุยกันตามตรงอันนี้คือตามกระดาษเลยครับคือมันมี
อืม อืม เอาตรงๆเอาตรงๆอ่า
rate fix ของมันอยู่
อือฮึ
ช่วงแรกๆกับผมรับงานแค่หลักหมื่น
อือฮึ
แต่เวลาผมโทรเข้าไปที่แกรมมี่อะไรฝ่ายลิขสิทธิ์อะไรเงี้ยคุยกับพี่พี่ครับผมขอใช้เพลงนี้ได้ครับผมมีงบประมาณนี้ผมใช้แบบสัก
อืม
20,000 ได้ไหมอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกว่าโอ้ยเอ๊ะมันไม่ได้นะ
อือฮึ
rate เหมือนแบบ
อืม
standard ของเรามันเป็นหลัก
เขามี rate card ของแกรมมี่อยู่อืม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 
มันมีหลักแสนอยู่อะไรเงี้ยผมก็เลยโอ้ไม่ได้เหรอครับโอเคไม่เป็นไรครับพี่ มันก็เลยต้องมาคิดว่าเอ๊ะแล้วถ้าเราจะทำเพลงยังไงให้มันไม่ต้องซื้อลิขสิทธิ์จากใคร
อือฮึ
เราก็เลยคิดอ้าวก็แต่งเพลงใหม่ให้ลูกค้าไปเลยละกัน
อือฮึ
มันก็เริ่มเป็นเพลงแรปขึ้นมาละ กระผมขอเป็นตัวแทนของสมาคมน้องหมาไทยที่ทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่ออยากจะกราบขออภัยกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่พวกเรานั้นได้ทำลงไปเช่นเรื่องของการเห่าหอนอันนี้ไม่ได้ตั้งใจ คือไม่ได้ตั้งใจจะหอน
ไม่พึ่งเพลงที่แบบ cover ละไม่แปลงเพลงละเป็นเพลงที่เราแต่งเอง
ซึ่งงานแรกๆที่ทำออกมาเป็นงานขายแอปพลิเคชัน เปรียบเทียบราคาโรงแรมที่ชื่อว่า Hotel Combine
อือฮึ
ซึ่งตัวนั้นก็เหมือนแบบผมก็ไปถ่ายที่ฮ่องกง อันที่เห็นอยู่ตรงกลางอันนั้นคือทางเข้าไม่มีพนักงานไม่มีล็อบบี้มีแค่ยามคอยเฝ้าเดินเข้าไปเจอกับลิฟต์กดไปเลยชั้น 9 มันจะแปลกๆหน่อยเพราะจริงๆแล้วตึกนี้เป็นห้องเช่าตอนที่จองจะได้เมลเป็น QR code กับรหัสเอาไว้กดเปิดประตูโดยไม่ต้องใช้บัตรเข้าไปแล้วจะเจอห้องย่อยๆบางคนอาจจะรู้สึกอึดอัดใช้ QR ที่เขาให้เปิดห้องได้เลยอัตโนมัติ พอ on ตัวนั้นไปปั๊บอ้าวเสียงตอบรับดี
อืม
คนก็เริ่มจะแบบคุ้นชินแล้วก็ติดกับภาพลักษณ์ว่าเฮ้ยพี่คนนี้ไงที่แรปขายของ
อืม
จนมาถึงจับปัจจุบันนี้แหละครับ
ทุกวันนี้ พี่เอสใช่ป่ะพี่เอสเป็นมนุษย์ที่มีความสามารถมาก พี่เอสสามารถ tie-in ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ยากที่สุดในวงการทั้งบันเทิง คือหนึ่งเลยการทำโฆษณาถ้าเราทำวิดีโอโฆษณานะคนแม่งไม่ดู
เพราะขายของอะพี่
เพราะมันขายของคนไม่ชอบถูกขายของถูกป่ะเวลาเดินห้างอ่ะให้นึกภาพตามนี้นะเวลาเดินห้างแล้วมีคนเดินมาพยายามขายใบปลิวเอาน้ำหอมมาให้ทดลองไม่ใช่ครับพี่หรือพี่เพลงขอโทษนะคะ
เอาน้ำหอมมาให้ อ่า ใบปลิวครับใบปลิว
ไม่เอาคือกูมีตังค์ซื้อแต่กูไม่ดูไม่มีเวลา เนี่ยคือความยากแต่พี่เอสสามารถเอางานโฆษณามาบวกกับวิธีการเล่าเรื่องของพี่เอสแล้วคนแม่งดูแล้วดูแบบบ้าคลั่งผมไม่เคยเห็นหลักต่ำกว่าหลักแสน ผมบอกเลย
ยิง ad พี่
<laughs> โอ้ ยิง ad ด้วยฮะ
ยิง ad พูดดิ
โอเคโอเคโอเคเอาเป็นว่าวิดีโอที่พี่เอสทำไม่มีแป๊กอ่ะสำหรับผมน่ะ
มันก็มีจริงๆมันก็มีพี่ไอตัวที่แป๊กพี่อาจจะไม่เห็นไง
มีป่ะ อ่าฮะ เออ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 
เพราะว่าเดี๋ยวจะพูดไปว่าเฮ้ยไม่มีแป๊กเลยมันจะดูเหมือนแบบ
อืมอืม
โอ้โหมึงเอิดไป
เอ๋ยมีโหมึงมันพระเจ้า
เพราะว่า ผมว่าคนที่เป็นครีเอทีฟทุกๆคนน่ะก็คือมันก็ต้องมีทั้งที่ดังแล้วก็ไม่ดังมันเหมือนศิลปินพี่
อืมอืม อืมอืม อืมอืม
ทุกวงอ่ะมันจะต้องมีเพลง
อ่า
side B มันต้องมีเพลงที่เหมือนแบบโอ้โหเพลงนี้ผมชอบมาก
เออเออ
แต่คนฟังแบบไม่รู้เลย
อืมอืม
เพลงที่7ของหน้า B อะไรอย่างเงี้ย
อืม ศิลปินชอบแต่คนฟังแม่งเอ้ยอะไรวะ
มันมีอย่างนั้นอยู่ผมว่าแบ่งเป็น2ยุคแล้วกันพี่
มี อืมอืม
ยุคแรกๆที่ผมเริ่มทำอ่ะตอนที่ราคารับงานผมยังเป็นหลักหมื่นอ่ะ
ครับ
ตอนนั้นผมใส่ได้เต็มที่
อืม
เพราะว่าหนึ่งคือเรายังไม่ได้รับแบรนด์ใหญ่ๆที่เป็น global
โอ้
แล้วก็เหมือนแบบว่าลูกค้าที่เข้ามาเขาจะเหมือนแบบน้องอยากทำอะไรน้องทำเลย แต่พอทำมาเรื่อยๆพี่เราจะเริ่มเจอแบรนด์ที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วเขาจะเริ่มมีกรอบอะไรบางอย่างซึ่ง
Marketing Brief
บอกว่าเอ้ยอันนี้ห้ามครับคำนี้ห้ามครับตรงนี้แม้ว่าจะเป็นจุดที่คล้องจองกันแต่เขาบอกว่าไม่ได้ครับอันนี้เป็นเหมือนสโลแกนของแคมเปญนี้ช่วยคุณเอสช่วยเปลี่ยนจากคำว่าสุดยอดให้กลายเป็นยอดเยี่ยมได้ไหมครับอะไรอย่างเงี้ย จากยอดกับเยี่ยม มันคล้องจองกันไม่ได้มันก็มีบางทีที่ต้องเหมือนแบบเอ้ยเปลี่ยนภาพเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เพื่อให้เซิร์ฟลูกค้าอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าเป็นยุคแรกเนี่ย ผมค่อนข้างมั่นใจว่าประมาณ8เต็ม10ทำมา10ตัวมันจะมีต้องมี8ตัวแหละที่มันฮิตแน่ๆแต่ยุคหลังๆผมว่าประมาณ5เต็ม10
แล้วมีเวลาวิธีการสมมติเอาตรงนะเวลาผมรับงานลูกค้าอันนี้ผมถามส่วนตัวนะ เวลาทำงานลูกค้าแม่งกดดันมากเลยพี่เอ็มไอ้เหี้ยกดดันมาก
เหมือนกัน
มันเหมือนกันว่า
เหมือนกัน
แม่งคือไอ้เหี้ยรับเงินมาแล้วกูก็อยากทำให้มึงแหละแต่กูไม่รู้กูชอบอ่ะแต่คนดูอาจจะไม่ชอบก็ได้
แล้วเจ้าของสินค้าเองบางทีก็อาจจะไม่ชอบไอเดียเราด้วย
ใช่พี่คือเอาตรงเราชอบแล้วคนดูความคาดหวังแล้วมึงมองกูอยู่ตลอดเวลาถ้าแป๊กไปเนี่ยชิบหายเลย วิธีการรับมือคือยังไง
ทำอะไรไม่ได้พี่มันเหมือนกับการรับมือกับคอมเมนต์ที่คนเข้ามาด่าเราอะ เราทำอะไรไม่ได้พี่เพราะเราไม่ได้นั่งคุยกับเขาอยู่อย่างนี้ว่าแบบว่าถ้าเขาบอกว่าโอ้โหวิดีโออย่างห่วยเลย ถ้าเรานั่งคุยกันเรายังสามารถพี่ยังไงครับมันไม่ดียังไง
แก้ติยังไงดี
ผมจะได้ไปปรับปรุงแต่บางทีเขาเข้ามาเพื่อแบบ วิดีโอโคตรห่วยเลยแล้วเขาก็เดินไปเลยหายไปไหนไม่รู้เราก็แบบ อ้าว
แล้วปล่อยกูค้างอย่างนี้เลย
ยังไงวะอะไรเงี้ยคือวิธีทำได้อย่างเดียวก็คือว่า ก็ลืมมันไป หรือตัวนั้นเราก็ต้องมานั่งถามตัวเองว่า ทำไมมันถึงห่วยวะ มันอันนี้มันไม่ดียังไงวะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มาปรับกับงานตัวต่อๆไป ส่วนใหญ่ปัจจุบันเนี้ยพี่มันต้องยิงเป็นประเพณีไปแล้วอ่ะ ช่วงแรกๆผมไม่ยิง ad เลยพี่
ออร์แกนิกเลยช่วงแรก
แต่พอไปเรื่อยๆมันแบบ เอ๊ ยอดแชร์ก็เยอะคอมเมนต์ก็เยอะทำไมวิวมัน เหงาจังวะอะไรอย่างเงี้ย
เลยต้องมีการจุดไฟนิดนึง
ใช่
ใช่ไหมฮะ
เราก็เริ่มจะเข้าใจเหมือนแบบระบบว่ามันเดินยังไงเพราะว่าเวลาคนทำโฆษณา ลูกค้าเองก็อยากจะให้คนเห็นสินค้าของเขาเยอะๆได้ awareness เยอะๆหรือว่าได้ยอดขายเยอะๆเพราะฉะนั้นเวลาผมรับงานปัจจุบันเนี่ยผมก็จะตั้งงบไว้เลยก้อนหนึ่งว่าผมยิง ad ให้ลูกค้าแบบ auto เลย
ผมเชื่อว่าตั้งแต่ตอนทำช่องแยกเดี่ยว ตอนที่เริ่มต้นครั้งแรกเลยพี่นับหนึ่งเป็น S 7วิ ยากไหมพี่
ยากครับเพราะว่า